ลัคนาราศีกุม เตรียมรับโชคลาภจากพระราหูย้าย ห้า พฤษภาคมนี้ สำหรับคนลัคนาสถิตราศีกุม พระราหูจรเดินอยู่ในราศีมีน ภพกดุมภะของดวงชะตา ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และจะอยู่ที่ราศีมีน จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าเกณฑ์ ราหูค้นทรัพย์ เงินทองทำมาหากินได้เท่าไร ไม่มี เหลือเก็บ ได้มือซ้ายจ่ายมือขวา ท่านต้องระวังให้ดี อย่าพลาดเรื่องเงินเป็นอันขาด ห้ามไว้ใจใคร ระวังถูกหลอกลวงทั้งโลกจริง และโลกออนไลน์ อย่ายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเสี่ยงๆ อย่าใช้อารมณ์นำหน้าชีวิตเป็นอันขาด มีครูโหรท่านหนึ่งบอกไว้ว่า ช่วงราหูค้นทรัพย์ หากไม่ระวังตัวให้ดี มีโอกาสที่จะกินข้าววัดนอนศาลาห่มผ้าผี ตัวอย่างเช่น คุณชาติชาย โดนมิจฉาชีพ หลอกจนหมดตัว เข้าตำรา กินข้าววัดนอนศาลาห่มผ้าผี
ชาติชายเป็นคนที่ทำงานหนัก แต่รายได้ยังไม่มากเท่าที่เขาตั้งความหวังไว้ วันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากหญิงคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทยักษ์ใหญ่ แจ้งว่าเขาเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลก้อนโตจากการส่งชิ้นส่วนชิงรางวัล แต่เขาจะต้องโอนเงินให้บริษัทก่อน เพื่อเป็นการชำระภาษี ชาติชายหลงเชื่อคำพูดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จนโอนเงินไปหลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาพบว่าในบัญชีไม่มีเงินเหลืออีกแล้ว ทุกอย่างที่ชาติชายเคยมี หายไปหมด ไม่ว่าบ้าน รถ เงินสด เหลือเพียงชีวิตที่เศร้าหมอง เขาต้องออกจากบ้านที่เคยอยู่ และมาพักอยู่ที่ศาลาวัดแห่งหนึ่ง หวังแค่จะหาที่หลบภัยจากชีวิตที่ล้มเหลว เขาเดินไปหาพระสงฆ์ที่กลับจากบิณฑบาตเพื่อขอข้าวจากก้นบาตรพระ กินประทังชีวิต แม้จะรู้สึกอับอายที่ต้องทำเช่นนี้ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือก กลางคืนนอนศาลาวัด มีเพียงผ้าห่มผืนเดียว ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆอย่างที่เคยมี เข้าตำรา กินข้าววัด นอนศาลา ห่มผ้าผี
วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบปรากฏการณ์ราหูค้นทรัพย์ จะเริ่มต้นปรากฏการณ์ใหม่ คือพระราหูจร ซึ่งเป็นดาวประจำชีพของพวกท่าน จะย้ายจากราศีมีนเข้าราศีกุม อันเป็นบ้านเดิมของพระราหูเอง และได้มาตรฐานเกษตราธิบดี แถมได้ตำแหน่งทั้งปกิณกโชค และบุญสุรา ชีวิตจะกลับมาบวกบวกเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือนช่วงนี้ชีวิตพวกท่านจะมั่นคง ด้วยอำนาจวาสนา มีโชคลาภ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเสี่ยง เก็งกำไร ได้บริวารพาหนะ แต่มีข้อเสียตรงที่พระราหูจรเมื่อมาอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นลัคนาของพวกท่าน ทางโหรเรียกว่า ราหูทับลัค ซึ่งเป็นจุดตั้งรับสำคัญของชีวิตพวกท่าน จึงมีด้านลบแทรกเข้ามา ตามตำราเรียกทรัพย์ร้อน คืออาจพลาดท่าถูกหลอกใช้ หรือหลอกลวงแล้วทำลาย จึงเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวให้มาก ไม่ใจอ่อนหลงเล่ห์หลงลมไปรับภาระของใคร เพราะการทำคุณอาจได้โทษ ตามนิทานโหรที่เล่าว่า นายพรานหลงป่า นกสงสารบินนำทางให้พ้นป่า พอออกจากป่าได้ นายพรานก็ฆ่านกกิน ตามสโลก ราหูปะทะลัก ระมัดมักอริรอน อย่าพลั้งเล่คนวอน กิจจะรับธุรพาน จองคุณจะคืนโทษ ธุระโยชน์ประหนึ่งพราน บินบอกธุรสถาน ก็ประทุษทะเบียนบี บางท่านอาจจะออกแนวร้าย อาจเสื่อมยศ หมดยศ ทำให้ลำบากใจ ตามสโลก ราหูมาต้องลัก แม้นสูงศักดิ์ สุราลัย จะจาก พรากยศไกล ลำบากใจ ไฟเผาพลาญ เช่น โดนเพื่อน หรือนายในที่ทำงานกลั่นแกล้ง จนต้องหลุดจากตำแหน่ง ออกจากสถานะเดิม เช่น ณภัทร ณภัทรเป็นคนมุมานะ ขยันขันแข็ง และมีความฝันอันแรงกล้าว่า สักวันหนึ่งเขาจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เขาเริ่มงานจากตำแหน่งเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ ณภัทรทำงานหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า เขามักอยู่ทำงานล่วงเวลาโดยไม่เคยบ่น เขาเสนอไอเดียใหม่ๆ อยู่บ่อยครั้ง ผู้บริหารเริ่มมองเห็นศักยภาพในตัวเขา และมอบหมายงานสำคัญให้เขาทำมากขึ้น เขาเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ทีมงานผ่านวิกฤตได้หลายครั้ง และปีนี้บริษัทมีกำไรมากกว่าปีก่อนถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่มาวันหนึ่ง ผู้บริหารคนเดิมที่เขาเคารพ เรียกณภัทรเข้าไปพบเป็นการส่วนตัว และยื่นซองจดหมายสีขาวให้ ณภัทรเปิดซองจดหมายด้วยใจระทึก ข้างใน คือหนังสือเลิกจ้าง พร้อมโน้ตเล็กๆ มีใจความว่า ขอบใจนะสำหรับทุกๆอย่างที่ผ่านมา แต่ผมจำเป็นต้องไปต่อโดยไม่มีคุณ ณภัทรรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะหยุดหมุน ทุกอย่างที่ทุ่มเทกลับจบลงเพียงแค่ซองจดหมายเท่านั้น แต่ในช่วงท้ายๆ ก่อนที่พระราหูจะย้ายราศีจากกุมไปมังกร พระราหูจะให้โชค ลาภ ชื่อเสียง เกียรติยศ ตำแหน่งแก่พวกท่านอย่างชนิดคาดไม่ถึง ทำนองนักเลงใหญ่ให้โชค ขอให้พวกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตั้งมั่น รอบคอบ อย่าใช้อารมณ์หรือวู่วาม รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆให้ดี ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากพระราหูจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าพระราหูจรเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอนันต์ แต่หากถึงคราวให้โทษก็จะให้โทษมหันต์ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ